ประโยชน์ของภาษาบาลีสันสกฤตที่มีต่อภาษาไทย ภาษาบาลีสันสกฤตนั้น เป็นภาษาในตระกูลเดียวกับปะตระกูลอินโดยูโรเปียน ภาษาในกลุ่มนี้เป็นภาษาวิภัตติปัจจัย หมายความว่าทุกคำนั้น ยกเว้นพวกอัพยศัพท์ เป็นคำนามหรือคำกริยา ล้วนแล้วแต่มีรากศัพท์ หรือผ่านการประกอบรูปศัพท์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะสำเร็จเป็นคำศัพท์เลยทีเดียว หรือจะต้องมีการแจกรูปเสียก่อน ภาษาไทยนั้น แม้จะเป็นคนละตระกูลกับภาษาบาลีสันสกฤต แต่ก็รับคำศัพท์บาลีสันสกฤตมาใช้ในภาษาไทยอย่างไม่น้อย ปัจจุบันนี้ภาษาบาลีสันสกฤตมีอิทธิพลต่อภาษาไทยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะภาษาไทยรับเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นคำราชาศัพท์ ก็จะมีคำราชาราชาศัพท์ที่เป็นภาษาบาลี เช่น พระเนตร พระกรรณ พระทน พระบาท พระบาหา พระพระเศียร จังหวัด จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดปทุมธานี สมุทรปราการ สุราษฎร์ธานี ชัยนาท วานรนิวาส เสลภูมิ ชื่อนามสกุลคน เช่น กุลสตรี ตุงคมณี เศวตศิลา ชื่อมหาวิทยาลัย เช่น ศิลปากร เกษตรศาสตร์ เทพหัสดิน ชื่อเดือน มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม กรกฎาคม พฤศจิกายน คำที่ใช้เป็นบทร้อยกรอง เช่น พฤกาสร อีกกุญชร อันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา คำทั่วไป เช่น บรรพตราตรี ไปรษณีย์เกษียณ เกษียณ สอง ใช้คำภาษาบาลีสันสกฤตให้ถูกต้อง เช่น ญาติ อนุญาต อานิสงส์ เกษียณสมุทร เกษียณยุค เกษียณหนังสือ สาม ช่วยให้เรียนภาษาไทยหรือไวยากรณ์ได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่เรียนภาษาบาลีและสันสกฤตมาก่อน เมื่อเราไปศึกษาภาษาไทยนั้น จะช่วยให้เรียนรู้ได้ง่าย เช่น เมื่อเราไปพบคำศัพท์และลักษณะไวยากรณ์ต่างๆ เช่น นามคุณศัพท์ สรรพนาม บุรุษสรรพนาม วิเศษสรรพนาม อุปสรรค นิบาตปัจจัยสมาส ตัทธิตสนธิประธานกริยาเป็นต้น เหล่านี้ก็คือคำนามนามคุณนามสรรพนาม ปรุสรรพนาม วิเศษณสรรพนาม อุปสรรค ในภาษาบาลีนั่นเอง สี่ ช่วยให้ภาษาคำบาลีนั้นภาษาอังกฤษได้ไพเราะอย่างสละสลวย อันบทร้อยกรถ้าเราแต่งว่า อันวัวควายตายไปเหลือเขาหนังช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี อย่างนี้จะดูยังเหมือนไม่ค่อยเพราะ แต่ถ้าเรานำมาให้สละสลวยแล้ว ก็จะทำให้ภาษาไทยนั้นมีรสชาติแล้วก็มีความหนักแน่นค่ะ